เดี๋ยวมาแล้วครับปลาไหลมอเล่ครับ ออกมาว่ายอย่างนี้เลยเหรอครับนะ ทำไมดูน่ากลัวจังครับ แล้วปลาดูตัวใหญ่มากเลยนะครับนะ เลือดเท่าไหร่ครับเนี่ย เรียบร้อยนะครับนะหนักเก้ากิโลครับ งั้นเดี๋ยวผมส่งปลาขึ้นไปก่อนเลยแล้วกันนะครับนะ ออกซิเจนผมเกือบหมดนะครับนะเมื่อกี้อ่ะ ผมก็นึกว่าเป็นปลาการ์ตูนปกตินะครับนะจนกระทั่งผมเริ่มสังเกตอะไรแปลกๆครับ ผมได้อะไรมาครับ ได้ Japanese Sword นะครับ แต่เป็นแบบว่าเวอร์ชัน low grade นะครับนะ ไม่เป็นไรครับ ถ้ามีสองเล่มเนี่ยผมกลายเป็นแซงยาฉานะครับนะ แล้วนั่นอะไรครับนะเดี๋ยวก่อนนะครับ แมงกะพรุนกล่องครับ เอ้ย อันตรายครับแมงกะพรุนกล่องนะครับนะ แมงกะพรุนกล่องถ้าเกิดว่าโดนมันเข้านะครับไอ้ตรงหนวดของมันเนี่ยเราสามารถ อ่าเป็นแผลได้เลยนะครับนะ แล้วมีข้อเตือนด้วยนะครับว่า แมงกะพรุนบางชนิดนะครับนะ ไม่สามารถรักษาได้ด้วยวิธีการที่แบบว่าเราใช้น้ำส้มสายชูประมาณนี้นะครับ ก็ต้องระวังนะครับนะ ได้เป็นแมงกะพรุนกล่องจริงด้วยนะครับ เป็นแมงกะพรุนอันตรายนะครับนะ เรียบร้อยครับ แล้วเราได้เป็นอ่ากามของปลาไหลมอเล่อีกนะครับนะ แมงกะพรุนกล่องไหนๆก็ไหนๆแล้วเราล่ามาเลยนะครับ ถ้าถามผมว่ามันกินได้ไหมนะครับนะ เอาเป็นว่าไม่ทราบนะครับนะ คือรู้แหละครับว่าแมงกะพรุนเป็นส่วนผสมในการทำเย็นตาโฟ แต่ก็ไม่รู้แหละครับว่าเป็นเป็นแมงกะพรุนพันธุ์อะไรนะครับนะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งเข้ามา อย่าเข้ามาครับ กระทั่งปลาปักเป้ายังอยากจะกินผมเลยเหรอครับนะทำไมปลาแถวนี้โหดจังอ่ะแล้วดุมากเลยครับ โอ้ยปลาทะเลลึกก็ขึ้นมาบนบกนะครับ <laughs> ไม่แปลกใจครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วปลาบางชนิดนะครับ ตอนกลางวันน่ะเขาจะมาอยู่ใต้ทะเลเพราะอะไรนะครับ ข้างบนร้อนครับ เพราะว่าแสงอาทิตย์เนี่ยส่องลงมาจากข้างบนสู่ข้างล่างถูกไหมครับ ดังนั้นแล้วอ่ะก็เลยทำให้ปลาที่ชอบกระแสน้ำเย็นๆเนี่ยเขาก็เลยจะต้อง เขาก็เลยจะต้องนะครับนะ ก็คืออยู่ ลงไปลึกกว่าเดิมนะครับ แต่ตอนกลางคืนนะเขาจะขึ้นมานะครับ เพราะว่าข้างบนมันเย็นกว่านะครับนะ คราวนี้ได้เป็น ปลาฉลามครีบครีบดำนะครับนะ ครับผม ตอนกลางคืนโหดมากนะครับ ถ้าออกซิเจนไม่พอเนี่ยโอกาสรอดยากเหมือนกันนะ ต้องเรียกว่าคือต้อง skip เวลาเพื่อซื้อของแล้วตุนไว้อะครับ แล้วค่อยมาลงทีเดียวอะ ถ้าลงไปลึกกว่านี้จะเจออะไรอีกไหมครับนะ ซนนะครับซนอยากรู้อยากรู้นะครับ อยากเห็นนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนปลาดาบเหรอครับ เดี๋ยวก่อนน่าจะใช่นะครับ ไม่ใช่ปลาแบบปลาอย่างนั้นนะครับ น่าจะปลาดาบจริงๆด้วยนะครับนะ ปลา blackfin barracuda นะครับ อ๋อ เป็นบาราคูด้าประเภทหนึ่งนะครับนะคำถามต่อมานะครับทำไมปลาถึงชอบน้ำเย็นนะครับ ปลาเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับนะ เหตุผลแค่นั้นจริงๆครับ เลยทำให้ปลานะครับนะ ก็คืออยู่ในน้ำเย็นด้วยนะครับ เพื่อรักษาอุณหภูมิของมันได้ง่ายกว่านะครับ ถ้ามันไปอยู่น้ำที่ร้อนกว่าตัวที่มันคุ้นเคยนะครับ มันก็จะไม่คุ้นกับอุณหภูมินะครับทำให้ปลาเนี่ยอาจจะไม่สบายได้นะครับนะ และเป็นเหตุผลนั่นเองครับว่าทำไมปลาบางชนิดนะครับเขาถึงเลือกโซนความลึกของที่เขาอยู่นะครับนะ รวมถึงความดันของเขาด้วยครับ เดี๋ยวผมเตรียม staff เลยนะครับนะจำเป็นมากนะครับสำหรับ skill ของคุณเคียวโกะนะครับในการเสิร์ฟน้ำชานะครับนะ ว่าแต่พี่เดฟไปเรียนมาจากไหนครับเนี่ยไปเรียนกับคุณแม่มานะครับนะ นี่ครับไปเรียนกับเชฟกอร์ดอนนะครับพี่พาวนะครับนะ คือพี่เขาอาจจะต้องไปทำอาหารช่วยนะครับ เพื่อจะได้เร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้เรามีแค่สองคนเสิร์ฟนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเนาะจ้างเพิ่มนะครับ ลองลงอินเทอร์เน็ตแล้วกันนะครับนะ ครับผม